الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับอ่ะ วันนี้รู้สึกอัดเทปแล้วมันจะ พูดผิดผิดถูกถูกงงงเบลอๆนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ไม่ผิดตอนนี้ไม่ผิดนะอินชาอัลลอฮ์นะวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องจาก เรื่องโบราณเหมือนกันเราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรื่องคดีในสมัยโบราณนะจากหนังสือศาลไทยในอดีตนะของท่านอาจารย์ประยุทธ์สิทธิพันธ์นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องมันอย่างนี้ คือรัฐบาลทุกรัฐบาลแหละไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยประชาธิปไตยจนถึงรัฐบาลเนี้ยนะครับ ก็ต้องมีการจัดเก็บภาษีเพื่อจะได้มีรายได้ มาใช้จ่ายในประเทศนะครับก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของภาษีนะครับ เขาบอกงี้นะครับรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยย่อมมีนโยบายเก็บภาษีที่รัดกุมและให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ประชาชนน้อยที่สุดนี่ข้อความในหนังสือนะ เพื่อนำภาษีอากรเหล่านี้มาทนุบำรุงบ้านเมืองให้พัฒนาก้าวต่อไปนะครับบางครั้งนะครับการเก็บภาษี ก็เป็นเครื่องมือของบุคคลที่จะไปรีดเลือดกับปูอย่างไม่เป็นธรรมอย่างเช่นกรณีเรื่องภาษีพลูนี้เป็นต้นนะครับ ภาษีพลูอย่างนี้คืออย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเก็บภาษีแต่รัฐเนี่ยจะไม่ได้จัดเก็บเองก็เหมือนกับว่า จะให้เอกชนเนี่ย มาประมูลไปนะครับคล้ายๆว่าประมูลไปแล้วก็เก็บได้เท่าไหร่ก็ต้องส่งรัฐเท่านี้ที่เหลือตัวเองก็เอาไปนะครับคล้ายๆเป็นแบบระบบเขาเรียกอะไรนะ ระบบผูกขาดอะถ้าบ้านเราสมัยนี้เขาเรียกสัมปทานอะนึกออกไหมสัมปทานมือถือสัมปทานคลื่นวิทยุสัมปทานอะไรอีกสัมปทานน้ำมันสัมปทานโน้ตนางแอ่นเอกชนก็ มาประมูลไปนะครับได้เท่าไหร่ก็ตัวเองก็เอาไปแล้วที่ในส่วนภาษีก็ส่งรัฐนะครับคือสไตล์แบบผูกขาดนะครับ ในสมัยรัชกาลที่4นะครับก็มีบุคคลหัวแหลมนะครับเขาใช้คำว่าหัวแหลมในหนังสือใช้คำว่าหัวแหลมนะพวกฉลาดนี่แหละฉลาดแกมโกงเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยพวกคนที่เป็นแบบสไตล์แบบพวกคนจีนเนี่ยเขาก็จะมาแบบเก็บภาษี พวก อากรบ่อนเบี้ยพวกอากรพวกบ่อนการพนันเงี้ยก็จะมีแบบนายบ่อนนายอากรเนี่ยเขาเรียกนายอากรนะเป็นคนเก็บภาษีนะครับเก็บแล้วก็โอเคส่งหลวงไปทีนี้เขาบอกว่าในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยนะครับมีบุคคลหัวแหลมจะรับเหมาทำภาษีพลูให้แก่ทางราชการนะครับแต่ก็ต้องล้มเหลวไปที่ล้มเหลวไปด้วยเหตุอันใดนั้นก็มีประกาศฉบับหนึ่งแสดงไว้แจ้งความว่านะครับ มีพระบรมราชโองการดำรัสว่ามีผู้มีชื่อต่างๆข้างหน้าบ้างข้างในบ้างรับเอาเรื่องราวของจีนเป็นพวกพ้องมายื่นให้กราบทูลพระกรุณารับอาสาว่า จะทำภาษีพลูสดพลูแห้งพลูนาบว่าไปด้วยความคิดต่างๆอย่าให้เล่าเลยตัดความเข้าก็คือ ถ้าไปเก็บภาษีพลูแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหตุให้ใบพลูเนี่ยมีราคาแพงมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ทรงดำริเห็นว่าพลูเป็นของต้องการกินอยู่ ก็แต่คนที่เป็นข้าขอบขันธสีมาทั้งสิ้น คนนอกประเทศคือฝรั่งอังกฤษแขกเทศและจีนแม้ซึ่งเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนี้ก็ไม่มีใครกินและใช้พลูไม่ได้เป็นสินค้าส่งออกไปนอกพระราชอาณาเขตเลยไม่ควรที่จะก่อเหตุให้พลูแพงไปกว่าแต่ก่อน แล้วให้ลำบากแก่ชาวสวนพลูด้วยดังจีนหลายคนคิดนั้นเลย การที่เก็บสมพัตสวนพลูตามพิกัดอย่างเดิมนั้นก็ดีอยู่แล้ว เพราะทรงพระราชดำริเห็นดังนี้จึงทรงดุษฎีภาพนิ่งอยู่หาได้ จึงทรงดุษฎีภาพนิ่งอยู่หาได้สั่งให้ตั้งไปไม่ก็คือพูดง่ายๆว่าคือระงับการเก็บภาษีพลูที่มีคนมาเสนอนะครับแต่ก็เนี่ยแหละมีเขาบอกว่ามีคนกราบทูลเนี่ยขอทำเรื่องภาษีพลูเนี่ยนะครับ มากกว่า7ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ หนังสือยังบอกต่อนะครับว่าบัดนี้จึงโปรดเกล้าให้ประกาศทราบโดยทั่วกันว่าอย่าให้จีนผู้หนึ่งผู้ใด คิดอ่านว่าจะทำภาษีพลูว่ากล่าวก่อเหตุให้ชาวสวนพลูและราษฎรซึ่งอดพลูไม่ได้ต้องซื้อพลูกินได้ความสะดุ้งสะเทือนไปเลยแล้วอย่าให้ข้าราชการฝ่ายหน้าฝ่ายในนำเรื่องราวขอทำภาษีพลูยิ่งกว่าสมพัตตามอย่างเก่าขึ้นกราบทูลซ้ำซากต่อไปเลย ไม่โปรดแล้วให้มีแต่สมพัตอยู่ตามเดิมเทินประกาศมาณวันอาทิตย์เดือน6แรม5ค่ำปีมะเมียสำริดศก นะครับก็เป็นเรื่องราวกฎหมายภาษีพลูแต่ว่า รัชกาลที่4คือ แบบ ไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยราษฎรจะเดือดร้อนแน่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์โบราณเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน